ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ ถ้าถามว่าแบบฟอร์มนะคะ การทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาเนี่ย ของศูนย์เด็กเล็กหรือโรงเรียนในสังกัด ท้องถิ่นเรานะคะ มีแบบฟอร์มมาจากของกรมนะคะ น่าจะตามหนังสือว1316นั่นละ pattern ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ มีหน้าปกนะคะ แล้วก็สารบัญนะคะ ซึ่งเนื้อหาจะแยกออกเป็นบทๆได้ประมาณ 5 บทนะคะ แล้วก็ต่อด้วยภาคผนวกนะคะ บทที่ 1 ก็จะมีวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์เนาะ ซึ่งหากคุณครูท่านไหนที่ทำแผน 5 ปีเสร็จแล้วนะคะ เวลามาทำแผนปีการศึกษาเนี่ย ก็จะค่อนข้างง่ายก็คือ ตัดท่อนที่เหลือ 5 ปีเนี่ย ท่อนที่มี 5 ปีเหลือ 4 ปีเนาะ แล้วก็ตัวชี้วัดนะคะ ก็จะเหลือแค่ปีเดียวนะคะ ตัวเป้าหมายนะ เป้าหมายนะ บทที่2นะคะ คือโครงการที่เราดำเนินการเมื่อปีที่แล้วนะคะ ในส่วนนี้บางท่านก็นิยมทำเป็นแนวตั้ง แนวตั้งเพราะว่า pattern กลมมาเป็นแนวตั้งเนาะ แต่คุณหมีจะปรับเป็นแนวนอนนะคะ เพื่อที่สามารถป้อนข้อมูลได้ค่อนข้าง ละเอียดกว่านะคะ มันกว้างๆนะคะ อันนี้คือบทที่ 2 โครงการที่เราทำมาแล้วในปีที่ผ่านมา แผนปีการศึกษาจะไม่เหมือนแผนงบประมาณนะคะเราจะเป็นปีถัดมาคือปี 67 เลย แล้วปีปัจจุบันก็คือ 68 ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเว้นเหมือนปีงบประมาณก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นบทที่ 3 จะเป็นการย่อๆเกี่ยวกับยุทธศาสตร์มีกี่ยุทธกลยุทธ์มีกี่กลยุทธ์นะคะ แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบเนาะ แล้วก็บทที่ 4 นะคะ บทที่ 4 เนี่ยจะเสร็จได้ต่อเมื่อ มันจะแยกเป็น 4.1 นะคะ แล้วก็ 4.2 เนาะ 4.2 นี่คือรายละเอียดโครงการหรือกิจกรรมนะคะ เราต้องทำ 4.2 ให้เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วเราถึงจะเอามาสรุปลงใน 4.1 นะคะ เฉพาะบทที่ 4 ที่แยกเป็น 4.1 แล้วก็ 4.2 วันนี้ครูหมีจะลงในเวอร์ชันที่เป็น Excel เพิ่มให้อีกไฟล์หนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ คาดหวังว่าจะมีผู้ที่เชี่ยวชาญการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ อาจจะได้ไปใช้ต่อยอดหรือพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรคำนวณแบบบวกบวกมือไปก่อนเหมือนที่ผ่านมาก็ได้นะคะ หลังจากบทที่ 4 เสร็จแล้วนะคะ บทที่ 5 ก็ไม่มีอะไรมาก เกริ่นถึงรายชื่อคณะกรรมการนะคะ ที่จะติดตามนะคะ การนำแผนฉบับนี้ไปสู่การปฏิบัตินะคะ แค่นั้นเองเนาะแต่ว่าเราอย่าลืมนะคะ องค์ประกอบของคณะกรรมการนะครูหมีจะไม่ตัดออกเลยจะคงไว้อย่างนี้ในท้ายบทนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่า ผู้แทนประชาคมเนี่ยมี 2 คนนะ ผู้แทนกรรมการของสถานศึกษามี 3 นะคะ แล้วก็ผู้แทนแบบ ที่สถานศึกษาเลยนะคะเป็นคนเลือกคนละความหมายนะ ข้างบนคือกรรมการข้างล่างคือผู้แทนที่อยู่ในโรงเรียนในศูนย์นะคะคุณครูหรือผอ.ศูนย์หรือผอ.โรงเรียนนะคะมันจะมีองค์ที่มาของแต่ละคนนะคะ ถึงจะมารวมกันเป็นคณะกรรมการข้างบนนี้ได้นะไม่ใช่ว่าหยิบจับใครก็ได้นะคะอันนั้นในส่วนนี้ครูหมีจะคงไว้อย่างนี้ไม่ตัดออกนะคะ 5.2 5.3 อ่ะอันนี้คือฟอร์มเปล่าของกรม ซึ่งเมื่อกี้ครูหมีลากไฟลงให้ก่อน เพราะว่าไม่อยากขัดจังหวะสลับไปเห็นหน้าลายกลัวเดี๋ยวจะติดใบหน้าของพวกเรานะคะ เริ่มเลยอันดับแรกปกแผนนะคะ จะใส่โลโก้ของหน่วยงานหรือของศูนย์เด็กก็ได้ ใส่รูปนิดหน่อยนะคะ ชื่อศูนย์เด็กเล็กเนาะ แล้วก็ตัว เอกสารประมาณเท่านี้ เป็นไฟล์ Word แก้ไขได้นะคะ ลงไปให้แล้วเรียบร้อยเนาะ มาเปิดแผนนะคะ ปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2568 นะคะ ตัวนี้เราถอดมาจากในแผน 5 ปีก็คือแผนพัฒนาการศึกษา 2566 ถึง 2570 นะคะ เราดึงช่วงปี 68 ออกมานะคะ ในส่วนนี้เนื้อหาตรงนี้แต่ละท่านสามารถปรับเปลี่ยนให้ละเอียดหรือ ครอบคลุมมากกว่านี้ได้นะคะ ของครูหมีจะเป็นเวอร์ชันไม่ใช่ว่าเวอร์ชันดีสุดนะ เวอร์ชันกระชับตัวอย่างอย่างง่ายค่ะ ที่ลงให้นะ แต่นี่ครูหมีก็ใช้ประมาณนี้แหละนะ เป้าประสงค์เนาะซึ่งในส่วนนี้เขาจะมีค่าเป้าหมายแบ่งไว้เป็น 5 ปี แต่ละท่านลองดูแล้วก็กำหนดตัวเลขเองให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเองนะคะ เริ่มตั้งแต่เป้าประสงค์เลย เรามีเป้าประสงค์อะไรบ้างนะคะ แต่ละเป้าประสงค์เรามีตัวชี้วัดอะไรบ้างนะคะ ก็ข้อมูลปัจจุบันเป็นยังไง แล้วก็ความคาดหวังในแต่ละปีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เสร็จสรรพก็ลำดับไป ถ้าใครที่เคยมีแผนปีการศึกษาปีที่แล้ว แล้วปีนี้นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ สิ่งที่ต้องแก้คือ 1 ตรงปีนะคะ ค่าเป้าหมายนะตรงนี้นะคะให้ทบทวนนิดหนึ่งว่ามันตรงกับข้างบนนี้ในช่อง 68 ไหมนะคะ เพราะบางคนมีแผนตั้งแต่ 66 มาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนพศใช้ 67 68 69 มานะคะ สิ่งที่เราต้องคอยดูและเปลี่ยนทุกปีคือปีการศึกษาในตัวชี้วัดนะคะตรงค่าเป้าหมายนะคะ ตรงนี้ให้ดูด้วยเนาะ อย่างอื่นๆก็อาจจะเป็นบางโครงการเราอาจจะไม่ดำเนินการต่อในแต่ละปีก็มีนะคะ ขอข้ามตัวชี้วัดไปเลย ไม่อธิบายตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีคลิปเดิมให้ที่ค่อนข้าง เยอะละนะคะ หลังจากไปตัวชี้วัดเสร็จเราก็จะเจอบทที่2นะคะ บทที่2ก็กล่าวถึงโครงการปีที่ผ่านมา ประสบผลสำเร็จไหมได้ดำเนินการไหมนะคะ แล้วก็ถ้าทำไปแล้วเนี่ยไปบรรลุหรือผ่านมาตรฐานข้อใดนะคะ ในมาตรฐาน 1 2 3 นะคะ นี่จะเกริ่นถึงโครงการต่างๆที่แยกตามยุทธศาสตร์และกลยุทธ์นะคะ ที่ทำไปแล้วในปีที่แล้วเนาะ ทีนี้พอเรามาสังเกตนะ4ข้อนี้ปีนี้ทำไมครูหมีถึงขึ้นเป็นสีแดงนะ เหตุผลเพราะว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือมีแต่เด็ก2ปี แล้วเขามีโรงเรียนในสังกัดเด็ก 3 ปีก็จะขึ้นอนุบาล 1 ไปอยู่โรงเรียนนะคะศูนย์เด็กเล็กก็จะคงเหลือแต่เด็ก 2 ปีนะคะก็ในค่าอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบนักเรียนค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะค่าหนังสือเรียนเนี่ย ศูนย์เด็กเล็กเหล่านี้ในปีนี้ก็จะไม่ได้รับนะคะไม่ได้รับตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วนะ ดังนั้นถามว่าปีนี้เราจะคงไว้ได้ไหมก็ได้ไม่มีใครว่าเพราะมันปรากฏในแผน5ปีของเราอยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วนะเพราะเราไม่ได้ทำอันนี้คือคุณหมีโชว์ให้เห็นว่าปีที่แล้วไม่ได้ทำนะคะก็เลยคงไว้แบบนี้นะเพราะปีที่แล้วเรามีไว้ในแผนปีการศึกษาแต่ว่ากรมไม่ได้ support งบประมาณมานะคะ แต่ประเด็นก็คือมันจะไปมีผลต่อในบทถัดไปคือบทที่4เนาะนี่คือบทที่3ไม่มีอะไรมากถ้ายังคงยุทธศาสตร์กับกลยุทธ์เดิมนะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นบทสรุปเนาะ 4.1 เราไปที่ 4.2 กันนะ 4.2 เช่นกันพอมาถึงโครงการ4โครงการเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ในกลยุทธ์ส่งเสริมอันนี้ครูหมีตัดทิ้งไปแล้วนะ ตรงนี้นะ4โครงการเมื่อกี้นะ อันนั้นวันก่อนที่คุณหมีแชร์ไปเป็นไฟล์ที่ยังมีอยู่นะส่วนไฟล์ที่วันนี้คุณหมีแชร์อันนี้คุณหมีตัดแล้วนะคะ สำหรับศูนย์เด็กเล็กที่บอกว่า เรามี3ปีอยู่ด้วยอันนี้คุณก็ไม่ต้องตัดนะคะปีที่แล้วคุณดำเนินการคุณก็ขีดถูกขีดถูกลงมานะคะ ที่คุณหมีใส่แบบนี้คือกรณีศูนย์เด็กเล็กที่มีแต่เด็ก2ปีแล้วปีที่แล้วเราไม่ได้งบแล้วคาดว่าปีนี้ก็ไม่ได้ปีหน้าก็ไม่ได้นะคะ แต่ถ้ากรณีศูนย์เด็กเล็กที่มีเด็ก2 3 4อยู่รวมกันแปลว่าใน4โครงการนี้คุณยังดำเนินการอยู่ตามปกตินะคะแล้วก็จะยังปรากฏอยู่ในบทที่4ด้วยนะ <laughs> คุณหมีก็ลืมทำคนละไฟล์เนาะ วันนั้นที่ลงให้พวกเราก่อนที่ไม่ได้อบรมแต่ว่าลงให้ก่อนมีนะ โอเคเฉพาะ4โครงการนี้นะที่อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เหลืออาหารกลางวันงบก็ยังเท่าเดิมนม คุณหมีจำตัวเลขนี้ได้ไม่เป๊ะแล้วนะไม่เป๊ะละแต่ว่าปีปัจจุบันอะเป๊ะอยู่นะคะ โอเคแต่ละโครงการอาจจะมีอย่างโครงการของใช้ส่วนตัวนี่คือผู้ปกครองรับผิดชอบให้อันนี้คืองบสปสช.นะคะ ข้างบนนี้ประกันอุบัติเหตุก็คือผู้ปกครองรับผิดชอบให้นะคะ ส่วนที่เหลือที่ศูนย์เด็กเล็ก2ปีจะมีจากกรมตอนนี้ก็คืออาหารกลางวันแล้วก็ นมไม่ปรากฏในแผนงบแต่ว่านมจะปรากฏในแผนปีการศึกษาอยู่นะคะแล้วก็ไรหัวนะคะ ง่ายไหมข้างบนนี้เป็นโครงการอื่นๆละของศูนย์เองละที่ไม่ใช้งบประมาณนะคะ อีกโครงการหนึ่งก็เป็นโครงการที่ หน่วยงาน support เรื่องการส่งครูอบรมเนาะ โอเคก็เราดูนะคะ โครงการใหม่นะคะของศูนย์ถ้ามีเฉพาะ 2 ปีนะคะ ถ้านับเฉพาะโครงการที่กรมรับผิดชอบให้ตอนนี้ก็มี ไรหัวนะคะ ไรหัว อาหารกลางวันแล้วก็นมนะคะส่วนนมเนี่ยปี 68 นี้เป็นยอด 7.51 บาทนะคะ ดูจากตรงไหนดูจากหนังสือซักซ้อมงบนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นโครงการอื่นๆละที่เราได้ที่ศูนย์เล็กได้รับงบประมาณจากหน่วยงานอื่นนะคะ พวกนี้ค่ะนี่ก็เป็นโครงการที่ได้รับงบจากทางอบต.นะคะ อันนี้ได้รับงบประมาณจากผู้ปกครอง แล้วก็เครื่องเล่นนี่ก็กำลังของงบ จะจ่ายขาดจากเงินสะสมนะคะ ตั้งเป้าไว้ขออนุมัติไปที่อบต.ก่อนหากเขาไม่มีงบให้ก็จะ จ่ายขาดจากเงินสะสมนะคะท่านนายกลงนามว่าเห็นชอบให้จ่ายขาดจากเงินสะสมนะคะสรุปแล้วถ้าศูนย์ที่มีแต่เด็ก2ปี ปัจจุบันเราก็จะเหลือโครงการอยู่แค่3โครงการก็คืออาหารกลางวันอาหารเสริมนมแล้วก็ไรหัวนะคะแค่นี้จริงๆนะสำหรับศูนย์ที่มีเด็ก2ปีนะ แต่ถ้าใครที่มี3ปี4ปีอยู่ด้วยเนี่ยก็จะมีอีก4โครงการนะคะเนาะก็จะเป็น7โครงการนะคะ ในแผนปีการศึกษาเนี่ยจะมี7แต่ถ้าแผนงบจะมี6เพราะว่าแผนงบเนี่ยเราจะไม่เอาโครงการอาหารเสริมนมมาบรรจุนะถ้าเป็นแผนงบเพราะว่า ต้นสังกัดเขาไม่ได้ผลักเงินค่านมเนี่ยลงศูนย์เล็กๆหรือโรงเรียนนะคะ แต่ถ้าเป็นแผนปีการศึกษาเนี่ยอย่างที่เรารับรู้กันว่าเป้าหมายในการจัดทำคือเพื่อรองรับการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งโครงการที่มีงบประมาณและก็ไม่มีงบประมาณปรากฏอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ อีกคำถามที่ยอดฮิตนะคะ ไม่ค่อยอยากจะเอ่ยถึงแล้วเนาะแต่คิดว่าต้องมีคนถามก็คือโครงการนี้นะคะไรหัว บางคนก็ต้องไปตั้งชื่อให้ยาวๆตาม ที่มีบางคนแนะนำมาเนาะ แต่บางคนก็คือจะประมาณว่าเอาโครงการเนี่ยงบไรหัวเนี่ยโครงการเดียวเนี่ยเอาไปแตกเป็นแยกย่อยเป็นอีก 4-5 โครงการได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางที่นะที่คุณมีเห็นนะเอาไปแตกเป็นแข่งกีฬาเอาไปแตกพัฒนาสภาพแวดล้อมเอาไปแตกเป็นอบรมเอาไปแตกเป็นอะไรไม่รู้นะคะซึ่งครูหมีก็ไม่แน่ใจว่าท่านทำมาแบบนั้นเพราะว่ามีคน แนะนำให้ทำแล้วก็เขาทำมาแล้วผ่านสตง.แล้วใช่ไหมนะ แต่ในเบื้องต้นอ่ะครูหมีมองแค่ว่าในระเบียบพัสดุนะก็คือว่า งบของเราเนี่ยในหัวเนี่ยเมื่อรวมกับเด็กของเราทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นงบประมาณเท่าไหร่นะถ้าไม่เกิน 500,000 นะแล้วมันไม่ผิดวิธีไม่ทำให้เราเปลี่ยนวิธีในการจัดซื้อจัดจ้างอ่ะก็ไม่เป็นไรนี่คือข้อที่1ละ แต่ถ้าว่ามัน ผิดวิธีนะคะตามวงเงินงบของ งานระเบียบพัสดุเนี่ยเราก็ไม่ควรจัดทำ 2การจัดซื้อสื่อใช้งบรายหัวนะคะกรมเขามีแนวทางมาให้ชัดเจนว่าให้เราดำเนินการเนี่ยตามหลักสูตรปฐมวัย 2560 ก็คือซื้อทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราจะได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนหรือตามหลักสูตรของเรานะคะ ดังนั้นถ้าใครเอาไปแตกไปทำอย่างอื่นที่มันไม่อยู่ในหลักสูตรก็น่าห่วงอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถามว่าเขาปฏิบัติกันแบบนั้นมีมานานแล้วไหมมีมานานนะคะมีมานานนะ ไม่เอ่ยถึงว่าที่ไหนแต่สำหรับคุณหมียังคงเป็นโครงการเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็ซื้อของตุ้มเดียวเลยเนาะแต่ว่าของที่ซื้อก็จะไปดูแล้วว่าหน่วยการเรียนทั้งปีมีกี่หน่วยนะคะเราต้องซื้อสื่อซื้ออุปกรณ์อะไรมาผลิตสื่อไหมอะไรเงี้ยให้มันรองรับการจัดการเรียนการสอนของเราเพราะว่ากรมมีหนังสือเน้นย้ำมาแล้วให้ศูนย์เด็กเล็กจัดการเรียนการสอนเนี่ย ในเด็กปฐมวัยของเราเนี่ยให้อิงตามหลักสูตรปฐมวัย 2560 นะคะ โครงการอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะคะในส่วนของอาหารกลางวันเนี่ย มันมีตัวเลทงบอยู่ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวคุณหมีจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เหลือบางโครงการเนี่ยอย่างเช่นถ้าใครสนใจจะจ่ายขาดเงินรายได้สะสมนะคะอย่างกรณีของคุณหมีเนี่ยจะติดตั้งกันศาสตร์นะคะ อันนี้คือเรามีโครงการบรรจุในแผน 5 ปีก่อนนะคะประชุมคณะกรรมการเห็นชอบหัวหน้าสถานศึกษาประกาศใช้ก่อนเสร็จแล้วเราถึงจะเอามาบรรจุในแผนปีการศึกษานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะบรรจุในแผนปีการศึกษาเนี่ย เราควรทำบันทึก โครงการเนี่ยส่งไปยังอบต.เพื่อขอรับงบประมาณจากเขาก่อนถ้าเกิดทางต้นสังกัดเราเนี่ย เขาไม่มีงบประมาณ support ให้เราแล้วอนุมัติหรือเขียนความคิดเห็นมาว่าให้จ่ายขาดจากเงินรายได้สะสมเราก็ต้องเอาเข้าสู่วาระการประชุมของคณะกรรมการศูนย์ก่อนนะคะถ้าคณะกรรมการโอเคเห็นชอบให้เราจ่ายขาดเงินสะสมได้เราก็ค่อยไปเพิ่มในแผนงบแล้วก็ให้หัวหน้าสถานศึกษาเนี่ย ประกาศใช้นะคะแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ดำเนินการแล้วก็เอามาเพิ่มในแผนปีการศึกษาได้เลยนะคะ คือถ้าโครงการมีงบเนี่ยควรจะผ่านแผนงบก่อนที่จะมาใส่ไว้ในแผนปีการศึกษานะคะแต่ถ้าจะใส่ไว้ก่อนได้ไหมก็ได้แต่เวลามันจะดำเนินการด้วยเรื่องมีงบประมาณเนี่ยมันต้องไปดำเนินการตามแผนงบนะคะ ทีนี้จะใส่ก่อนใส่หลังก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคหลังจากบทที่ 4 แต่ละแยกย่อยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการรวมนะคะว่ายุทธศาสตร์ที่ 4กลยุทธ์ 4.2 มีกี่โครงการมันก็จะไหลจากข้างล่างเนี่ย ขึ้นไปตอบคำถามข้างบนนี้นะคะที่เป็นแนวตั้งนะ 4.2 สมมติว่า 4.2 เนี่ยคือข้อนี้นะ ระบุไว้ว่ามีอยู่ 4 โครงการงบประมาณรวมทั้งหมดกี่บาทเนี่ยถูกต้องไหม เราลองไปดูนะว่า 4.2 เนี่ยมี 4 โครงการจริงไหมนะคะ เลื่อนลงมานะคะ 4.1 4.2 ของเราตอนนี้เหลืออยู่แค่ 2 โครงการแล้วนะคะ งบประมาณก็มีอยู่